คู่มืออธิษฐานอดอาหาร 40 วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับกปท.และกปภ.เคลื่อนไปสู่ฤดูกาลใหม่ 40 วันอธิษฐานแห่งชาติ New Season Podcast วันที่ 30 ตุลาคม คริสต์ศักราช 2022 ในหัวข้อร้องทูลต่อพระเจ้าให้ถูกเรื่องถูกเวลา ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำ อยู่ในฟีลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6 อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ อ่านพระคัมภีร์ด้วยกันในอพย.บทที่ 8 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 10 ฟาโรห์ตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนมาว่า เจ้าทั้งสองจงวิงวอนพระยาเวห์ขอทรงบันดาลให้ฝูงกบไปเสียจากเราและจากพลเมืองของเรา แล้วเราจะยอมปล่อยให้คนอิสราเอลไปถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ โมเสสจึงทูลฟาโรห์ว่า เวลาไหนที่ฝ่าพระบาทมีพระประสงค์ให้ข้าพระบาทวิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อฝ่าพระบาทข้าราชบริพารและพลเมืองของฝ่าพระบาทเพื่อกำจัดฝูงกบไปจากฝ่าพระบาทและบ้านเรือนของฝ่าพระบาทให้เหลืออยู่แต่ในแม่น้ำไนล์ก็โปรดบัญชาข้าพระบาทเถิด ฟาโรห์ตรัสตอบว่าพรุ่งนี้ แม้ว่าพระเจ้าของเราจะทรงรู้ทุกสิ่งแต่พระองค์ทรงต้องการให้ลูกของพระองค์ทูลต่อพระองค์เป็นการส่วนตัว แม้ว่าพระเยซูจะทรงทราบว่าบาทิเมอัสชายตาบอดต้องการอะไรพระองค์ก็ยังถามเขาว่าเจ้าต้องการอะไรอ้างอิงในมาระโกบทที่ 10 ข้อที่ 51 พระองค์ทรงถามเราบ่อยๆเพราะพระองค์ทรงทราบว่าความต้องการของเราเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ละคนก็มีความต้องการไม่เหมือนกันเวลาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอาทิเช่นเอลีชาต้องการเจิมเป็น2เท่าของเอลียา แต่ส่วนเกหาซีต้องการเงินและของกำนัล เอซาวต้องการอาหารมากกว่าสิทธิบุตรหัวปีแต่ยาโคบต้องการสิทธิบุตรหัวปีของพี่ชายมากกว่าสิ่งใดๆ คนบางคนขอกินสเต็กในขณะที่เขาควรจะขอสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้น ดาวิดแสวงหาพระเจ้าแบบสุดใจ และท่านขอเพียงสิ่งเดียวจากพระเจ้าที่ท่านจะอาศัยอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าตลอดทั้งวันคืนแห่งชีวิตของท่านอ้างอิงในสดุดีบทที่ 27 ข้อที่ 4 เรามักขอสิ่งที่จะทำให้เราตื่นเต้นแต่เราก็ต้องจ่ายราคาแลกกับสิ่งนั้นใช่หรือไม่ อัครทูตเปาโลต้องการรู้จักพระเยซูดังนั้นท่านจึงยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแลกกับการที่จะได้รู้จักกับพระองค์เราควรทูลขอสิ่งที่สำคัญที่สุดและเร่งด่วนที่สุดก่อน คุณต้องการคำตอบเร็วแค่ไหนบางคนยอมเลื่อนวันแต่งงานเลื่อนฉลองวันเกิดเพราะมีเหตุผล แต่บางคนอาจเป็นเหมือนฟาโรห์ที่พูดกับโมเสสว่าจงเอาภัยพิบัติที่เกิดจากกบออกไปให้พ้นแผ่นดินอียิปต์ในวันพรุ่งนี้ อ้างอิงในอพยพบทที่ 8 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 10 ทำไมไม่เอาฝูงกบออกจากแผ่นดินในวันนี้ คริสเตียนบางคนเคยสับสนเหมือนฟาโรห์แห่งอียิปต์ เราควรทูลขอความต้องการอะไรที่สำคัญที่สุดและเร่งรีบที่สุดสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักพระคริสต์แน่นอนเราควรทูลขอความรอดเพื่อคนเหล่านั้นที่เรารู้จักอย่างเร่งด่วน วันนี้มีผู้คนมากมายที่ต้องตายไปโดยไม่รู้จักพระผู้ไถ่ของเขา ท่านจะทูลขอเรื่องอะไรในวันนี้ที่สำคัญและเร่งด่วนที่สุด ถ้าเราเสียเวลาเราอาจจะเสียใจมากๆในภายหลัง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า วันนี้เราขออธิษฐานเผื่อสมาชิกในครอบครัว เพื่อน เพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงานที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์และคนที่เราเห็นว่าชีวิตของพวกเขากำลังถูกมารรบกวน มีปัญหามากมายในชีวิตของพวกเขาเหล่านั้น เราขออธิษฐานเพื่อเขาจะได้รู้จักพระผู้ช่วยให้รอดจากเราหรือจากคนอื่นๆที่เขารู้จักในเร็วๆนี้ เพราะเราเป็นห่วงพวกเขาจริงๆ และในวันนี้เรามีหัวข้ออธิษฐานพิเศษร่วมกันครับ ขอพระเจ้าทรงนำในการผลิตสื่อคริสเตียนในจังหวัดนั้นๆ และมีเป้าหมายเดียวกันในการทำสื่อต่างๆ ที่จะมีประสิทธิภาพเข้าถึงผู้คนเป็นสื่อความรอดไปสู่ผู้คน ขอพระเจ้าทรงนำคริสตจักรไทยในการเห็นคุณค่าเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ สร้างและสนับสนุนพวกเขาในการเดินติดตามพระคริสต์และรักในการรับใช้ อธิษฐานขอให้สื่อต่างๆ รวมถึงโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือแห่งความชอบธรรมของพระเจ้า เพื่อถ่ายทอดมุมมอง ความคิดที่ดีที่เป็นพรต่อชีวิต และนำคนมาถึงความรอด ขอที่ผู้เชื่อทุกคนจะมีภาระใจในการอธิษฐานเผื่อบางรายชื่ออย่างเจาะจง ต่อเนื่อง และนำเขาเหล่านั้นมาถึงพระคริสต์ และสุดท้ายนี้อธิษฐานเผื่อการตั้งคริสตจักรในประเทศไทยที่จะมีครอบคลุมในทุกพื้นที่ทุกชุมชน และการมีคริสตจักรที่เข้มแข็งเป็นที่พึ่งพาได้ของสังคม เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน วันนี้พันธกิจคริสตจักรไทยก้าวสู่ 200 ปีคริสตจักรโปรเตสแตนต์ในประเทศไทย ปี 2028 Love Thailand 1-1-1 ขยายคริสตจักรไปสู่ 10,000 แห่ง ผู้นำ 10,000 คน และมีผู้เชื่อ 1 ล้านคน ร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อพันธกิจนี้ในทุกๆวันร่วมกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและประเทศไทยด้วยกันนะครับ หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่าง เพื่อเป็นประโยชน์และพระพรร่วมกัน พี่น้องสามารถกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาทั้ง 40 วันนี้ ปรากฏแก่พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ